สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมเช่นเคยนะครับนัดศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย5นะครับสำหรับ EP นี้นะครับนัดจะพาชมรถกระบะตอนเดียวนะครับมาพร้อมตู้นะครับเป็นตู้ใหม่นะครับ ความสูงนะครับ2เมตร10นะครับวัดจากพื้นกระบะนะครับคันนี้เป็นรถ All New ISUZU D-Max นะครับ 3.0S เกียร์ธรรมดานะครับปี 2019 แท้เลขไมล์อยู่ที่ 40,000 กิโลเมตรนะครับ สำหรับราคานะครับคันนี้มาพร้อมตู้นะครับจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 439,000 บาทนะครับเป็นตู้ใหม่เลยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับลูกค้าประวัติดีนะครับสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับเลือกผ่อนสูงสุดได้ 84 เดือนนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับซื้อได้นะครับทุกอาชีพเลยไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ รถคันนี้นะครับของเรามีใบรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับ INSPECTION by บริษัทวันดูคานะครับการันตีรถยนต์คันนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับ ออปชันนะครับของเจ้า All New ISUZU D-Max คันนี้นะครับรุ่น 3.0S นะครับและตู้นะครับเป็นตู้ทึบนะครับว่า ด้านนอกและด้านในนะครับสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามนัทไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับเจ้า All New คันนี้นะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับคันนี้นะครับลูกค้าซื้อไปนะครับคุ้มมากนะครับได้ตู้ใหม่เลยนะครับความสูงนะครับวัดจากพื้นกระบะนะครับ2เมตร10 เซนนะครับ เป็นรถปี 2019 นะครับใช้น้อยนะครับเลขไมล์ 40,000 นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถกระบะตู้ทึบนะครับพร้อมใช้งานนะครับ เป็นคันนี้เลยนะครับ สนใจคันนี้นะครับสามารถนัดดูรถนะครับได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย5นะครับตลาดรถกลางคืนนะครับของเราเปิดบริการทุกวันเลยนะครับไม่มีวันหยุดนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับได้ที่เบอร์ผมนะครับใต้ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับรับประกันนะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับ 3.0S นะครับตอนเดียวนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสีเทานะครับ เกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับ วิทยุมีนะครับวิทยุ CD MP3 AUX มีนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับพวงมาลัย power นะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันบ้างนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 4854 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ